สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาซ่อมอินเวอร์เตอร์ที่ค้างๆกันไว้นานมากเลยทีเดียวนะครับ ของคุณโกศลนะครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ วี เอ็ม ทู พัท ห้าจุดห้า เค ดับเบิลยู นะครับ ห้าพันห้าร้อย วัตต์ อาการก็คือว่า เสียหนักนะครับในภาคอินเวอร์เตอร์ เอ็ม พี พี ที ดี ซี ทู ดี ซี คิดค่าซ่อมแล้วก็สุดยอดนะครับ ครึ่งหนึ่งของราคาซื้อใหม่เลยทีเดียวนะครับ จุดที่เสียนะครับก็มีฟิวส์นะครับ ฟิวส์ขาดไปเลยช็อตหนักมากนะครับ ลายปริ้นขาดนี่เปลี่ยนฟิวส์ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ภาค ดี ซี ทู ดี ซี ก็ เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ สิบหก ตัวลายปริ้นขาดด้วยนะครับ จุดนี้อีกนะครับ ไอ จี บี ที ทั้ง เก้า ตัวเปลี่ยนไปเรียบร้อยจากเบอร์เดิม หกสิบห้า แอมป์นะครับ เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า แอมป์ มี เนี่ยนะครับ ชุดไดนะ ชุดไดเป็นหม้อแปลงได ตัว C ตัว R Zener Diode นะครับ ภาค Switching นะ แล้วก็ภาค Boost Buck Converter นะครับ ด้านบนแล้วก็ชุด Switching นะครับ ชุดนี้เนี่ยเสียไปด้วยนะครับ ชุดนี้ ยังไม่ได้ test นะครับ น่าจะรอดอยู่ เพราะว่าเป็นภาค Switching เอ ซี in นะครับ ก็เปลี่ยนเยอะเลยทีเดียวนะครับ เปลี่ยนเยอะเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กำลัง test อยู่นะครับ จ่ายไฟเข้ามานะครับที่ สี่สิบเก้า โวลต์นะครับ สี่สิบเก้าจุดแปด กินกระแส standby ที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ ก็ถือว่าปกติ เปิดทิ้งไว้นานแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ยังไม่ได้ทดสอบโหลดยาวๆนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง test ดูภาค charger นะครับ Boost Buck Converter ว่าทำงานดีหรือเปล่านะครับ เอ็ม พี พี ที ตอนนี้ แจ้งมาเป็นศูนย์นะครับ เนื่องจากว่ากินกระแสน้อยผมจะลองดึง ไฟนะครับ ดึงโหลดที่ หนึ่งร้อย วัตต์ กินกระแสที่ สาม แอมป์นะครับ ขอเพิ่มกระแสที่ switching สักนิดนะครับ เป็น สิบแปด เลยแล้วกัน นะครับ ขึ้น pure sine ออกมาครับ สวยงาม นี่นะครับ ขึ้น pure sine สวยงามเลย จะลองเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับที่ห้าร้อยวัตต์เป็นแปดร้อยวัตต์ ปั๊บ กินกระแสด้าน ดี ซี ที่ หนึ่ง หนึ่ง สิบสามนะครับสิบสามแอมป์ดูหน้าจอนะครับ สิบสี่แอมป์นะก็ถือว่าใกล้เคียง สิบสามจุดแปด นะครับ มีเสียงเตือนนะครับเพราะว่าใช้ switching ในการทดสอบนะครับมันจะเตือนว่าแบตเตอรี่อ่อนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะลองกับ แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับว่าเป็นยังไง ขอต่อแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมบอกไปนะครับเครื่องนี้ขนส่งมาไม่ดีเลยนะครับ มี ขดลวดชุดนี้นะครับหลุดออกมานะครับชุดนี้ก็หลุดออกมานะครับเนื่องจากมีการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงนะครับ ในกล่องไม่มีการแพ็ค ไม่มีการแพ็คโฟมกันกระแทกเลยนะครับมีแต่กล่องกระดาษห่อมา แบบบางๆนะครับก็ทำให้อุปกรณ์พวกนี้แล้วก็ลายปริ้นแตกนะครับจะเห็นว่าจุดนี้ผมได้เอาแหวนรองไว้นะครับเนื่องจากปริ้นมันแตก ด้านบนอีกนะครับมีรอยปริ้นแตกอยู่ นี่นะครับ จุดนี้จะเห็นว่าด้านใต้นะครับมีรอยปริ้นแตกอยู่นะครับ เอาละ ก็มีลายปริ้นแตกลายปริ้นขาดก็ซ่อมกันยาวเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวต้องลุ้นเอาว่าดึงโหลดแรงๆ แล้วจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ก็ได้ต่อแบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงโพลีขนาดสามร้อยห้าสิบวัตต์ จำนวนหกแผงนะครับอนุกรมกันเข้ามา ตอนนี้มีการชาร์จนะครับ ลองมาดูว่าการชาร์จเป็นยังไง ดูหน้าจอจะมีเส้นลายๆแบบนี้นะครับเนื่องจากว่า อย่างที่บอกนะครับไม่มีการบุฟองน้ำอะไรเลยนะครับ แต่ข้างหน้าก็เป็นฟิล์มนะครับกันรอยไม่ได้มีปัญหาอะไร ไฟจากแผงมาที่สองร้อยห้าโวลต์นะครับ มาที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับ แล้วก็ มีการชาร์จที่ห้าวัตต์นะครับเนื่องจากแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับตอนนี้นี่นะครับ ตั้งเต็มไว้ที่ห้าสิบเจ็ดโวลต์ครับ ลองดูการตั้งค่าก่อนนะครับ ต่ำตัดที่ สี่สิบแปด นะครับ ก็ถือว่าสูงไปอยู่นะครับ ทุกทีจะตั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็อันนี้ กลับมาใช้แบตนะครับที่ ห้าสิบหก ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกใช้ยังไง แรงดันชาร์จที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ โวลต์ลอยนะครับที่ ห้าสิบเจ็ด โวลต์ อันนี้ถ้าทำงานแบบ off grid นะครับ จะตัดที่ สี่สิบห้า โวลต์ มีเสียงพัดลมทำงานนะครับ น่าจะมีการชาร์จ ชาร์จที่ สิบสอง แอมป์นะครับ นี่ ชาร์จลงแบตเตอรี่ที่ หกร้อยเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ เนื่องจากว่าตั้งเต็มที่ ห้าสิบเจ็ด โวลต์ ตอนนี้มี ห้าสิบหก กว่า เอาละ เปิดเครื่องดู ดึงโหลดที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ลองดึงสูงๆดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เอา ดึงโหลด เจ็ดร้อย กว่าวัตต์แล้วนะครับ จะเพิ่มเข้าไปอีก นี่ เป็น สองพัน กว่าวัตต์นะครับ ตอนนี้ กินแบตเตอรี่ที่ สี่สิบห้า แอมป์นะครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ ร้อนมากนะครับในห้องตอนนี้ แผงช่วยชาร์จไม่ทันเลยนะครับ ไม่มีการชาร์จเลยตอนนี้นะครับ มาช่วยโหลดอย่างเดียว เอาละครับ ลองดู จะผ่านไม่ผ่านก็อยู่จุดนี้แหละครับ ถ้าดึงโหลด สองพัน ยาวๆนะครับ สักสิบนาที ถ้าไม่มีปัญหาก็คือผ่าน นี่นะครับ เป็นหลอดไฟสปอตไลท์ พัดลมทำงานนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เอาพลาสติกครอบนะครับ พัดลมก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับนะมันจะดูด จากจุดนี้ออกครับตอนนี้ซิงค์ไม่ได้ระบายความร้อนอะไรนะครับไม่ได้มีพัดลมช่วย charger ทำงานนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้แตกด้วยนะครับแตกด้วยแต่ไม่มีปัญหานะครับ ยังใช้งานได้อยู่ คลื่น pure sine ยังนิ่งนะครับ ร้อนร้อนมากข้างในนี่ครับ ร้อนจริงๆ ต้องอยู่ห่างๆ เดี๋ยวลองดู ที่แอปของ แบตเตอรี่นะครับ เหงื่อไหลเลย <laughs> เหมือนในตู้อบเลยครับ ดูกันยาวๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อ ในการทดลอง กินกระแสด้านแบตเตอรี่นะครับที่ ลบ ยี่สิบแอมป์ เนื่องจากว่ามีการชาร์จด้วยนะครับ ลบยี่สิบ แต่เมื่อกี้หน้าจอขึ้นสูงนะครับ น่าจะเป็นกระแสรวมนะกินกระแสที่ สี่สิบสี่ แอมป์ บอร์ดรุ่นนี้นะครับเป็นบอร์ดรุ่นรุ่นแรกๆเลยนะครับ เป็นเวอร์ชั่นแรกๆเท่าที่ดูนะครับ เป็นบอร์ดที่ทำมาดี อุปกรณ์ จะเห็นว่าตัว C ครับจะไม่เหมือนรุ่นหลังๆ ตัว C อย่างดีนะครับ เราดูนะครับว่ามีควันอะไรออกมาหรือเปล่า เปลี่ยนจาก ไอ จี บี ที เบอร์หกสิบ เบอร์หกสิบแอมป์นะครับหกสิบ แอมป์เป็นเจ็ดสิบห้าแอมป์ เอาละครับเดี๋ยวจะลอง test ยาวๆนะครับ ก็ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็น่าจะพอรู้แล้วว่าเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ